แนะนำตัวหน่อย
เบลล์ นิภาดาค่ะ
อายุ
16 ปี
ทำไมถึงเป็นนักร้อง
ก็เคยทำธุรกิจขายถ่านแล้วมันไม่รุ่งอะค่ะ
อาหารที่ชอบ
แกงเขียวหวานไก่
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเบล
ความฝันอันสูงสุด
ความฝันอันสูงสุดก็ถ้ายังไม่นอนก็ไม่มีความฝัน
คำถามนี้คนถามมาเยอะมากมีแฟนยัง
มีแฟนหรือยังมีอยู่บ้าน3ตัวนะคะเปิดได้เย็นมาก
ยี่ห้อ
ฮาตาริ
ตัวการ์ตูนที่ชอบ
ชอบยูนิคอร์น
แรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงก็คือเวลาไปเข้าห้องน้ำจะชอบแต่งเพลงได้ค่ะก็เลยชอบเข้าห้องน้ำ <laughs> มันเกี่ยวกันวะเนี่ย
ใช้ตังค์วันละกี่บาท
ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ตังค่ะไม่พกเงินสด
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่
ในบัญชีตอนนี้ก่อนเป็นนักร้องมี100ค่ะตอนนี้มี90 บาท
อยากไปประเทศอะไร
อยากไปดูไบค่ะกลับบ้านเกิด
ทำไมคุณยายศรีไม่ชอบขนุน
ทำไมคุณยายสีไม่ชอบขนุนเพราะว่ากลัวขนุนมันติด <laughs> นะคะ
ถ้ามีแฟนจะให้อะไรเป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์
ถ้ามีแฟนจะให้อะไรเป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ ถ้ามีแฟน <laughs> ให้อย่างเดียว
ไอดอล
ชอบพี่ปูจ๋าลองไมค์ค่ะ
ถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
ขวา
ชอบฟังเพลงสไตล์ไหน
ชอบฟังทุกสไตล์เลยค่ะทุกแนวได้หมดถึงน่าจะ เหมือนฝรั่ง
เป็นหนึ่งคำถามจากทางบ้านนะครับที่น้องเขาคอมเมนต์มา
<laughs> ค่ะ
ผมหล่อไหม
ผมหล่อไหม
อีกสำหรับหนึ่งคำถามจากทางบ้านนะครับภายใน3 วันจะรับแอดผมไหม
ภายใน3 วันจะรับแอดผมไหมอันนี้อยากให้รับแอดทักแชทเราได้เลยนะคะ
อีกคำถามสุดท้ายครับ สายป่านหายไปไหน
สายป่านหายไปไหนไม่รู้ สายป่านไปในป่าสายป่านไปไหนไม่รู้ค่ะทุกคน
ต้องเรียกสายป่านไหม
สายป่าน <laughs>